สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนชาวโซเชียลคอมมูนิตี้ทุกคนด้วยนะฮะแล้วก็สวัสดีทุกคนนะครับผมที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เนาะ วันนี้นะครับผมชิคก็มีเคล็ดลับดีๆนะครับผมแล้วก็มี trick ใหม่ๆนะ item ใหม่ๆนะครับผมมาบอกสำหรับท่านผู้ชายนะฮะที่รู้ตัวเองดีนะว่าตัวเองเนี่ยไม่แข็งไม่อึดไม่ทนนะครับผมแล้วก็ไม่นานนั่นเองเนาะวันนี้ชินก็มีเคล็ดลับดีๆแล้วก็มีตัวช่วยเด็ดๆนะฮะมาบอกสำหรับท่านผู้ชายนะฮะนั่นคือตัวนี้นั่นเองนะแน่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสปาต้านะครับผมซึ่งตัวนี้นะฮะเขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยอดฮิตในฮ่องกงเลยทีเดียวนะ ผ่านอย.แล้วก็ GMP 100% นะครับผมนี่ไม่ได้ที่จดแจ้งอย.เรียบร้อยนะฮะไม่ต้องกลัวจะเป็นอันตรายแน่นอนนะฮะเดี๋ยววันนี้ชินก็จะมาพูดถึงคุณประโยชน์แล้วก็คุณสมบัติของเขาว่าเขาช่วยอะไรบ้างนะฮะต้องขอบอกกันเลยนะครับผมว่าตัวสปาต้าตัวนี้นะฮะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้ชายนะครับผมซึ่งตัวนี้นะฮะก็มีความสามารถหลากหลายเยอะแยะมากมายเลยนะไม่ว่าจะเป็นทำลดภาวะการหลั่งไวนะครับผมแล้วก็ช่วยเพิ่มพลังงานทางเพศนะครับผมให้แข็งให้อึดให้ทนให้นานนั่นเองนะฮะนอกจากนี้นะครับผมก็ยังไปช่วยปรับสมดุลของฮอร์โมนของเราอีกด้วยนะครับผมแล้วก็ยังจะทำให้ ของน้องชายของเราเนี่ยตื่นตัวเร็วนะครับผมอยู่ได้ทั้งคืนนะครับผมสู้ตายแน่นอนนะฮะสำหรับตัวสปาต้าตัวนี้นะครับผม สำหรับผู้หญิงคนไหนนะฮะที่แฟนตัวเองนะไม่ชอบทำการบ้านเลยนะครับผมไม่นอนกอดไม่หอมไม่จูบไม่มีสมาธิเฮ้ยอะไรสักอย่างนี่แหละ อยากให้แฟนของคุณทำการบ้านแฟนของคุณหลงรักนะครับผมจึงขอแนะนำตัวนี้เลยนะฮะตัวสปาต้าตัวนี้นะครับผมเม็ดเดียวคืนเดียวเอาอยู่แน่นอนนะฮะรับรองคุณได้ทำการบ้านกันทั้งคืนแน่นอนนะครับผมนี่ก็ขอบอกไว้เลยรับประทานก็ง่ายแต่ง่ายเลยนะครับก็รับประทานครั้งละ1แคปซูลนะครับผมวันละ 1-2 เม็ดก่อนอาหารหรือว่าหลังอาหารก็ได้นะฮะก็จะเห็นผลได้เร็วนะครับน้องของคุณก็จะแข็งตัวปึงปังอย่างไรก็ ขึ้นไว้ก่อนอะไรอย่างนี้ชี้หน้าอย่างเดียวนะฮะโอเค วันนี้ฉันขอลาไปแล้วนะครับผมฝาก